ไม่เสี่ยงหรอกพอ
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงเหมือนคนทั่วไปถุย
มีคน อยู่โรงพยาบาลหนึ่งคนอะ
อัดยังอัดยัง
อัดแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
ชื่อเลขเลขสาม
เราตอนนี้เราจะไปที่ Small View จะไปทดสอบ เอ ที เอ็ม เอ้ย เอ เค เอ็ม เหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับ
เออแล้วเขาบอกว่า
ซึ่งเอากล้องมา
มีมีสไน
ใช่ครับเมื่อ
อยู่อยู่
ใช่ครับเมื่อ
กี้ผม
สมอลวิลด้วยครับ
กี้มี
ผมเสียชีวิตไปตัวหนึ่งแล้วครับ
มีข่าวกองซึ่งเป็นผู้เสียสละมาบอกว่ามีสไนอยู่แถว
เรา
ผมก็จะฉวยโอกาสการลอง เอ เค เลยครับ
<laughs> ผมถือ
เราจะไปล่าสไนกันครับ
ผมถืออะไรวะไม้เบสบอลอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิถือไม้พายอยู่ดีขึ้นสวรรค์เฉยเลย
อ๋อครับ <laughs> คุณคุณกลายเป็นพายตายแล้วต้องกลายเป็นผีพายไหมครับ
โอ้ โหกราบตีเลยมุกนี้
เราจะไปดูครับว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวลวงครับว่ามีสไน
ขอบคุณมาก <laughs>
ผมว่าถ้าผมวิ่งไปแล้วของกระจายมันคงจะจริงนะครับผมต้องระแวงตัวสองเท่าครับ
ผม ผมไม่ค่อยเชื่อด้วยครับว่ามันมีจริง
อ๋อพี่พี่ก๊อฟวิ่งอย่างนั้นอาจ
อาจจะเป็นข่าวลวงก็ได้
กูว่ากูโดนยิงแน่เลย <laughs> ไม่งซูมกูอ้าวเฮ้ย
ก็ว่า
มันอยู่ มันเป็นพลังงานนะครับ
มันอยู่แถวไหนครับเนี่ยพลังงานที่คุณ
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่อยู่บ้านที่ทางไปเชิร์ตฟาร์มอ่ะ
เอ้ย โหมันอยู่ไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมซึ่งหายาให้ผมก่อนครับ
ไม่ได้ครับ
ซึ่งวิ่งตกเขา
หายาไปไปคลินิกสิครับ
ใช่เราเราจะเข้าโรงพยาบาลก่อนเราจะคลิปนี้เราจะตามล่าคนครับซึ่งผมจะอัดอันนี้สิบห้านาทีถ้าถ้าไงไม่พอผมจะอัดเพิ่มไงครับ ไม่รู้ว่าจะตามล่าคนสัก
ไหนครับเดินเดินมาช่างโล่งเหลือเกินครับยังไม่ทำสไนซองเลยครับสงสัยจะเป็นข่าวลวงนะครับ
กี่นาที ใช่ครับ
<laughs> มันจะล้วงไอติมไหมเนี่ยช่วยด้วย
แต่ผมว่าข่าวข่าวกรองของเรานี่มีคนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
เฮ้ย กูเองเนี่ยแหละ
เอาเอากระตุกเอาเอาเอา เอาไอ้ฮิกระตุก เอาเอาเอาบัก <laughs> เดี๋ยวนี้เกม WarZ มันเป็นไปหลายอย่างครับแม่งเมื่อกี้เดินผู้ผู้ชมอาจจะเห็นนะครับที่ผมเดินลอยสองขาขาไม่ติดพื้น
ระวังนะครับ คนที่อยู่สองคนนั้นนะครับระวังนะครับ
คุณเห็นแล้วเหรอครับ
เห็นแล้วครับอยู่ลง
คุณใช้กล้องส่องทางไกลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โหผมต้องระแวงแล้วเนี่ย
ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ
เอ้ย เออ
อ่าผมปิดโปรแกรมอะไรหลายๆอย่าง
เฮ้ยผมใช้ผมใช้กล้องส่องทางไกลแล้วผมเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงบ้าน สองชั้นอ่ะแต่ว่าอีกชั้นหนึ่งไม่มีทางขึ้นอ่ะ
จริงเหรอครับ
ชั้นหนึ่งแถวไหนครับผมมาทางนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยครับ
ก้มก้มก้มระวังระวังระวังครับ
อ๋อวิ่ง
ผมเตือนแล้วนะครับ
วิ่งให้สุดต้องลงให้มิดใช่ไหมครับ
โจโจ
คือมีคนบอกผมว่าวิ่งให้ไวแล้วก้มให้ดีก้มให้ต่ำที่สุด แต่ผมก้มต่ำไม่ได้ครับพอพอวิ่งปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้
พอครับคุณเดินระวังนะครับ
ครับ
คุณพาวครับระวังครับ
เข้าเข้ามาหน่อยเข้ามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้ตามผมมาพี่กอบ
ฟันดิครับ สองตัวด้วย
แป๊บหนึ่ง ซึ่งผม ผมลืมเปิดเสียงเกมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเร่งเสียงเกมก่อน ผมว่าแล้วทำไมเสียงมันไหลฟีดฟีดเสียงเกมฟรีเนี่ยเหมือนมีแมงหวี่
พอมาทางผมเลยครับ
จะรอดไหมพี่กอบ
รอดครับรอดครับ
รอดเหรอครับ
ทำไมครับปูชิโน่เลือดเหลือเท่านั้นน่ะ
เขาตกเขาครับ
แล้วถามเลือดผมเหลือเท่าไหร่เลือดผมกับเลือดพี่ก๊อฟนี่ มันอันนี้นะ
เฮ้ย ผมขอโทษนะผมหลุดไปละ
ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณอย่าพูดดิโอ้
เฮ้ยแต่ไอตัวที่อยู่ใกล้ๆผมอ่ะแม่งถือโอ้โห แม่ง ไอศาสตร์แม่งจะล่อกูแล้ว เฮ้ย ผมดูจากนอกบ้านนะแม่งส่องระยะไกลมากอะ
เฮ้ยผมเห็นคนทางขวาครับ
ระวังครับระวังครับ
ขวาเราเนี่ยครับเอ็ม ไล่อยู่ครับเนี่ย
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับถุยถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันน่าจะเป็น เฮ้ยผมเห็นคนละ เดี๋ยวพี่ก๊อฟ
ตายแล้วครับ
ไอพี่ก๊อฟทำไมไม่ให้ผมยิงครับ
ไม่ครับนี่เหรอครับชาวบาเซอร์ ถ้ามันไม่อ่อน
ไม่ใช่ข่าวบาสเตอร์
นี่เหรอครับข่าววอเซอร์ไม่ตายแยะง่ายอย่างครับ ซึ่งเราก็จะดูศพว่าเป็นยังไงบ้างครับ มี เอ็ม สิบหก ให้พี่ก๊อฟด้วย
ตายแล้วครับข่าวบาสเตอร์ตายแล้วครับ
อ้าว
อ้าว
สรุปว่าให้ผมมาลอง เอ เค เหรอครับ
ข่าวบาสเตอร์ตายแล้วครับ
ผมลองกับตัวนี้ก็ได้ครับ มันเป็นไง มันเป็นไง มันเป็นไง
คุณจะลองไหมครับผมได้สไนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก๊อฟนี้ ผมลองกับตัวนี้ก็ได้ครับ
ผมได้ข่าวบาสเตอร์แล้วครับ
ผมลองกับตัวนี้ก็ได้ครับ เอ้า นึกว่ายิงไม่โดน
เป็นไงผมได้ข่าวบาสเตอร์แล้ว
ใช่ครับคุณคุณฆ่าสไนได้เหรอ
ใช่ครับ
เหรอครับโอ้โห ผม ที่ผมยิงใครไม่รู้ครับผมนึกว่าบาร์เซอร์ครับ แต่มันถือไอ้นี่ครับถือ เอ็ม สิบหก อะครับ
ซึ่ง
อ๋อ
คลิปนี้ผมก็ให้ลองสไนกับซอมบี้ไปแล้ว เอ้ยลอง เอ เค กับซอมบี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ลองกับผู้เล่นเลยกำลังจะเปลี่ยนมุมมองในการยิงว่าผมจะไม่คล่อง ผมยังไม่ถนัดด้านขวามือ เอ้ยซ้ายซ้ายมือไงครับ ซ้ายมือสองอย่างเงี้ยผมไม่ถนัด แต่ถ้าขวามืออย่างเงี้ยผมถนัดครับ ผมกลัวยิงพลาดให้ผู้เล่นดูการว่าวของผม
เดี๋ยวผมเอายาให้ปะ
เอาครับซึ่ง
เมื่อเมื่อ เมื่อกี้กาดเจอริโก้หมดแม็กเลย
ผมก็จะจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อะไรวะข่าวบาสเตอร์
ขอบ ข่าวว่าข่าวกองบาเซอร์ก็ได้ ตายไปหมดแล้วครับ
เออขอขอยาหน่อย
สรุปสรุปบาสเตอร์มีจริงวะ
มันเป็นมันเป็นแค่สายลมครับ
สายลมไม่แหละดัง
ที่คุณ ที่คุณ
ดัง อะไรครับ
ที่คุณโดนอ่ะไม่ใช่บาเซอร์ครับคุณโดนแค่ลมพัดผ่านครับ
ฮิวพี่หน่อยฮิวพี่หน่อย ช่วย
น่าสงสารตัวเองว่ะ
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง
โอ้ทำไมยามันยัง
เมื่อกี้ผมยิงมันได้ครับ
อ๋อครับ แสดงว่ามันมีจริงใช่ไหมครับอ้าวคุณเอาบาเซอร์มาจากไหน
ไปมาเอาดิพอตรงเนี้ย
แสดงว่าคุณยิงมันได้จริงดิ
เออเออไงจะโกหกทำไมวะ
อ๋อ ผมนึกว่ามันเป็นแค่สายลม
พอคุณมาเก็บยาดิคุณพ่อ ตรงเนี้ย
ครับ
จริงดิเอ้าผมนึกว่าข่าวลวงนะครับ
<laughs> ข่าวลวงเลยถืออยู่ถืออยู่กับมืออยู่เนี่ยบาสเตอร์
มันเป็นข่าวจริงเหรอครับ อ้าว
อ๋อ คือผมก็ขอจบแล้วกัน เพราะผมได้ลอง เอ เค ไปหกนัดกับซอมบี้แล้วครับ ซึ่งผมจะลองกับคน ไอพี่ก๊อฟก็ยิง
ไม่ต้องมาลองกับผมครับไปไกลเลยครับ
พี่ก๊อฟมียาไหม ผมขอลองยิงขาหน่อย เลือดจะเหลือเท่าไหร่วะ
ไม่ครับ ไม่มียาแล้วครับ
เอออย่าสนใจ
ผมมีผมมียาหนึ่งขวด
ครับหนึ่งขวดมัน
ไม่เอาไม่ลองละ ซึ่งปืนอย่างนี้มันร้ายกาจมากอนุภาพอะ ยิงทีนี่
สรุปว่า
ถึงกับเดินไม่ได้ครับ
สรุปว่าข่าวบาสเตอร์มีจริงวะ
ใช่ครับสรุปสรุปผม
สรุปว่าข่าว
เอ้ย เรามาเรามาตั้งเรามาทำชื่อเราก่อน อนุสาวรีย์ เราจะปักอนุสเราอะไรนะความกล้าของข่าวกองบอสเซอร์ครับ มอบให้แก่คุณ เอ้ย อย่ายิงดิ พี่ก๊อฟชื่อเล่นพี่เขียนว่าไงอ่ะ
ครับ
ภาษาภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ G O L F G O L F
P O
อ้อ โดนผีตบเอ้ยช่วยด้วยไม่อาวุธตี
L S
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ใกล้
เอ้า
ปืนหมดแล้ว
เอาวิ่งหนีดิ
เอ้า
วิ่งดิวิ่งยาวๆขึ้น
ระวัง
ผมเก็บ
บ้านมาแล้ว
เออ ผมเก็บเอง ไอ้เหี้ยทำอะไรกันเนี่ย ผมพิมพ์ชื่อผมก่อนแล้วกัน P O L แล้วก็พี่ก๊อฟอ่ะ C O
G G
C O อะไรอ่ะ
จ็อบอ่ะ G O L F อ่ะ
เฮ้ย อย่า
L S ไอคุณไนท์ ล่ะ
L F
ไอคุณกล้วยล่ะ
เอ้าก็พิมพ์ไปดิบานาน่าพิมพ์ไปเลย
พิมพ์ภาษาไทยได้ไหม
B A B A
เขียนภาษาไทยก็ได้ไง
เอ้ย B A N A บานัน บานาน่า B A A A ใช่เออไอเหี้ย ปากลวน
B A N A N A
รู้แล้วปากลวน โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ